จากพฤติกรรมการเก็บอาหารไว้ที่แก้มลิง สู่โครงการพระราชดำริแก้มลิง เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมให้กับคนกรุงเทพ จากปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่ เมื่อปี 2538 เกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง ซึ่งเรื้อรังกว่า 2 เดือน ส่งผลให้น้ำท่วมหนักในเขตกรุงเทพและปริมณฑล สาเหตุมาจากพื้นที่ป่าลดลง ไม่มีพื้นที่ซับน้ำจากภูเขา เมื่อน้ำมาถึงชุมชนเร็ว แต่กลับมีสิ่งปลูกสร้างขวางทางน้ำในเขตเมือง ทำให้น้ำระบายสู่ทะเลช้าลง และเอ่อท่วมหนัก สร้างความลำบากให้แก่ประชาชน และทำลายเศรษฐกิจประเทศ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชน และมีพระราชดำริให้สร้างโครงการแก้มลิง ในปี 2538 ครั้งนั้นทรงมีกระแสพระราชดำรัสว่า ลิงโดยทั่วไป ถ้าเราส่งกล้วยให้ ลิงจะรีบปอกเปลือก เอาเข้าปากเคี้ยวๆ แล้วนำไปเก็บไว้ที่แก้มก่อน จะกินกล้วยได้เกือบทั้งหวี จนเต็มกระพุ้งแก้ม จากนั้นจะค่อยๆนำออกมาเคี้ยว และกลืนกินภายหลัง ทรงเปรียบให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจน เข้าใจง่าย พระองค์เปรียบให้กล้วยก็คือปริมาณน้ำ ส่วนแก้มลิงก็คือสถานที่กักเก็บน้ำในช่วงฝนตก หลักการอันพระปรีชาของพระองค์ คือสร้างคลองพักน้ำไว้รองรับน้ำในเวลาฝนตก เมื่อน้ำทะเลลดต่ำลง จึงเปิดประตูระบายน้ำลงสู่ทะเล โดยอาศัยทฤษฎีแรงโน้มถ่วงตามธรรมชาติ นั่นคือน้ำจะไม่ไปท่วมบ้านเรือน และแหล่งชุมชน รวมถึงเขตเศรษฐกิจ และหากน้ำทะเลหนุนสูงกว่าพื้นที่ในแก้มลิง ก็จะปิดประตูระบายน้ำ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำทะเลไหลย้อนกลับมาสร้างปัญหาได้ โดยยึดหลักน้ำไหลทางเดียว ปัจจุบันโครงการพระราชดำริแก้มลิง มี 3 ขนาด แก้มลิงขนาดใหญ่ เช่น เขื่อน อ่างเก็บน้ำ ฝาย ทุ่งเกษตรกรรม โดยจะคอยรองรับน้ำฝนและกักเก็บน้ำไว้เป็นระยะเวลาหนึ่ง ก่อนที่จะระบายลงสู่ลำน้ำเพื่อการชลประทาน แก้มลิงขนาดกลางมักเป็นพื้นที่ธรรมชาติ เช่น หนอง คลอง บึง แก้มลิงขนาดเล็กมักเป็นพื้นที่สาธารณะ เช่น สนามเด็กเล่น ลานจอดรถ หรือสนามในบ้าน ซึ่งต่อเข้ากับระบบระบายน้ำหรือคลอง โครงการแก้มลิงจะกระจายอยู่รอบพื้นที่กรุงเทพกว่า 20 จุด ทั้งทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกของฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นอกจากนี้ยังมีโครงการแก้มลิง แม่น้ำท่าจีนตอนล่างอีก 3 โครงการ นอกจากป้องกันและช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยได้แล้ว โครงการแก้มลิงยังช่วยแก้ปัญหาภัยแล้ง ช่วยอนุรักษ์น้ำและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ความทุกข์ของปวงชนชาวไทยจากปัญหาน้ำท่วม ภัยแล้ง น้ำทะเลหนุน ถูกปัดเป่าไปด้วยพระเมตตาและพระปรีชาของพระองค์ นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่จะส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กอรมน.